สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาอัปเดตอันดอกพลับพลึงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กำลังสิเริ่มแตกอันนี้ออกมานี่ แตกออกจากกาบห่อเขาเนาะค่ะเนาะ อืม ออกมาจากกีบบ่ นี่เริ่มเห็นแล้วพี่น้อง เริ่มเห็นดอกพลับพลึงแล้ว ออกมาจากกีบบ่ เพิ่นว่าให้นับ เพิ่นมาอั่นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปป้าเดือนให้อั่นเอาอั่นผ้าแดงมา ป้าเดือนบอกให้หมู่เอาผ้าแดงมาห่อลองเบิ่งอยู่ ได้โชคได้ชัย อันนี้เพิ่นนับได้สิบแปด สิบแปดก้านแล้วก็ได้สิบแปดใบ นี่เพิ่นมานับมื้อวานนี่ ป้าเดือนเลยบอกให้ว่าให้หาผ้าแดงมา นี่เขากำลังแตกอันดอกออกมาเบิ่งดูพี่น้อง เขาแตกออกจากกาบที่ห่อเขาเอิ้นกาบห่อเขาเนาะค่ะเนาะ แตกออกมาได้สองสามซีกแล้ว สองสามเงียงแล้วเนาะค่ะเนาะ สามดอกแล้ว ทั้งหมดมันมีจักดอกเนาะ เดี๋ยวป้าเดือนสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นพลับพลึงป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ นับมื้อวานนี่ได้สิบแปดใบ ใบใหญ่ๆเขาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นพลับพลึงด่างเด้อค่ะเด้อ พลับพลึงด่างเนาะ อันนี้คือพลับพลึงด่าง ใบด่างๆพี่น้องเอ้ย งามคือหยัง นี่ใบด่างเขา นี่เขาก็ด่าง นี่พลับพลึงด่าง ออกดอกแล้ว นี่ดอกพลับพลึงเนาะค่ะเนาะ คันพี่น้องผู้ใดบ่ทันเคยเห็นดอกพลับพลึงก็มาเบิ่งคลิปป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ สิได้เห็นดอกพลับพลึง สิได้โชคดีมีชัยนับได้สิบแปดอันใบเขาเนาะ อันนี้ลูกน้อยเขากำลังเกิดมานำ กำลังงาม กำลังแตกขึ้นมาหลายกออยู่ให้เขาแตกใหญ่จักหน่อยป้าเดือนจั่งค่อยสิเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางใหม่เนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนใส่กระถางใหม่ให้เขาเกิดอีก อันนี้คือต้นพลับพลึงต้นใหญ่ นี่เขาแตกออกมา ใกล้สิรอบอันต้นแล้ว ได้ อันนี้ต้นใหญ่ อันนี้ก็รองลงมา นั่นต้นน้อยออกมา สี่ต้นพอดีพี่น้อง ได้สี่ต้นแล้ว สิได้ขยายพันธุ์ต่อไปอีกเนาะค่ะเนาะ ต้นสี่ต้นแล้วพลับพลึง กำลังแตกกอขึ้นมางาม อันนี้เขาเป็นดอก ป้าเดือนมาถ่ายอยู่แดดเด้พี่น้อง แดดแดด มึง ดอกพลับพลึงงามงาม สิได้นับเบิ่งว่าออกจักดอกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกให้ป้าเดือนหาอั่น เพิ่นว่าเอาอั่นผ้าแดงมาผูกไว้พะนะ ป้าเดือนว่าสิหามาอยู่ หามาปลูกไว้ เพราะว่าป้าเดือนบอกหมู่ป้าเดือนหามาปลูกไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแมงอันนี้ แมงมุม แมงมุมน้อย เสียงนกฮ้องดีดี มื้ออื่นคือสิ มื้ออื่นรึมื้อแลงนี่เนาะ นี่สิแตกออกหลายเติบอยู่เนาะ อันนี้ก็แตกหลายเติบเนาะ เพราะว่าอั่นแดดแดดพี่น้องเอ้ย แดดหลาย ก็เลยอั่นบ่ค่อยเห็นชัดเจนปานใดเนาะ แดดส่องคักโพด เพราะว่าเขาออกทางนี้ มันเลยแสงพระอาทิตย์เลยส่องสาดมาคักโพด ก็สิเห็นแหน่อยู่ล่ะเนาะ ป้าเดือนถ่ายใกล้อยู่พี่น้อง ให้พี่น้องเราเห็นนำ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเนาะค่ะเนาะ อัปเดตอั่นต้นพลับพลึงมาให้เบิ่งอีกว่าพลับพลึงออกดอกแล้ว ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงาม ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. สวัสดีค่ะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน เบิ่งดอกพลับพลึงเนาะค่ะเนาะ งามๆ เบิ่งใกล้ๆงามๆเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ